สู้ซันคุงผมได้เปล่าซันคุงอะเหรอ ซันคุงอะเหรอ ไม่ได้ครับเอาละครับคุณผู้ชมกับสวัสดีคุณผู้ชมที่หน้าตาน่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับเจมส์กับช่อง Jamemy กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมและในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมเรากลับมาใน Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับก็พอดีทำการเลื่อน TikTok นะครับทุกคนแล้วก็ไปเจอคอมเมนต์น้องคนหนึ่งนะครับที่ทำการพิมพ์ว่าสู้ซันคุงได้เปล่านะครับทุกคนซึ่งรู้สึกว่าน้องเนี่ยน่าจะเป็น FC ของซันคุงนะครับซึ่งเจมส์ก็ทำการตอบน้องไปแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าเจมส์สู้ซันคุงไม่ได้นะครับวัยรุ่นขนาดสู้บอสตอนนี้กูยังจะลำบากเลยนะวัยรุ่นนะถ้าเกิดไปสู้กับซันคุงเนี่ยน่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าในวันนี้เราก็จะมาทำการลองฝีมือหลังจากที่ไม่เล่นกันมาอย่างยาวนานนะครับทุกคนมาทำการล่าค่าหัวกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเซตเก่าเซตดึกดำบรรพ์เซตในตำนานไปทำการล่าค่าหัวกันนะครับซึ่งรหัสนี้มีค่าหัวอยู่ที่ 2.5M และในวันนี้เราจะเอาเซตมาซุปผลมืดดาบซูโซยแล้วก็ไอ้เจ้าปืนคาบูชาไปทำการล่าค่าหัวกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เนี่ยค่าหัวเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะร่วงหรือว่ามันจะกิ้งเป็นมะม่วงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นก่อนได้ฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับคุณผู้ชมมาเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับเหมือนจะมีน้องคนหนึงทำการท้า PVP นะครับทุกคนก็ลองดูมารหัสนี้ได้เป็นเผ่ามิง V4 นะครับน่าจะได้มันน่าจะได้ตึงอยู่ละมั้งมาครับทุกคนเดี๋ยวขอทำการคือช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำการล่าค่าหัวนะครับก็ลองดูทุกคนก็ลองดูมาถึงก็นงก็นัวกันเลยนะครับวัยรุ่น เอ้ยประตูนี่ว่า ผลประตูนี่ว่าอู้แล้วแรงไงแรงไงประเด็น นี่ไงเอาไปหนึ่งทีก่อนเอาไปหนึ่งทีก่อน เอ้ยเล่นหมัดซุปไม่ให้หมัดก๊อตนะลืม โอ้โห และอย่างตึงและอย่างตึงน้องมันอย่างตึงเลยนะครับเล่นเป็น ประตูกับไอ้เจ้าสมองนะครับทุกคนคอมโบมาหาโหดเลยพี่น้องมาหาโหดเลยพี่น้อง โป้ง 8,000 นะครับทุกคนต่อไปหนึ่งทีนะครับเปิดเคนหลบไปตึงๆเปิดเคนหลบไปตึงๆเข้าประตูไปอีกแล้วนะครับไปโผล่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันต้องระวังเอาไว้ก่อนต้องระวังเอาไว้ก่อนนะครับทุกคนสมัยนี้เนี่ยคนตึงๆเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะยิ่งมีเผ่า V4 มาด้วยเนี่ยบอกเลยคำเดียวว่าโอ้โหโอ้ย แล้วอย่างตึงไงประเด็นอุ้ยแล้วโดนคอมโบแล้วเคนแตกไงแล้วเคนแตกไงแล้วเคนเราแตกไงทุกคนโอ้ เราจะไม่เปิดเผ่า V4 กันนะครับทุกคนจะไม่เปิดเผ่าโอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเดี๋ยวถอยกันก่อนละกันนะครับจานผมขอถอยกันก่อนละกันนะครับจาน เขาเรียกว่าตั้งหลักระยะไกลนะครับทุกคนโอ้โหแล้วอย่างแรงอะประเด็นอย่างแรงอะประเด็นเดี๋ยวต้องหาจังหวะคาบูชายัดนะครับทุกคนไม่ไหวละ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องหาจังหวะคาบูชายัดนะครับทุกคนเราต้องแบบ ใช้ combo ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดโอ้โหแล้ว คือ hitbox มันไกลอ่ะทุกคนเราก็แตกสิครับทุกคนและจะเอาอะไรไปสู้กับซันคุงเอาอะไรไปสู้กับซันคุงฮัลโหลไม่ไหวแค่นี้ยังไม่ไหวเลยจะให้เอาอะไรไปสู้กับซันคุงนะครับทุกคนผมก็เต็มที่แล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้นะก็ไม่มีคำแก้ตัวใดนะครับทุกคนกากนะครับเมื่อกี้ <laughs> ไม่ไหวเลยช่วงนี้ทุกคนฝีมือต้องการพัฒนานะครับทุกคนไม่เป็นไรเราก็ไปกันต่อนะวัยรุ่นนะ มันก็ต้องมีแบบขิดๆกันบ้าง ต้องลองคาบูชะยัดดูต้องลองคาบูชะยัดดูทุกคน นะครับ ต้องเล่น combo ยัดนะครับทุกคน ไม่งั้นน่าจะแบบตัดเคนยากอุ้ยแล้วมีคนเข้ามาแจม แล้วมีคนเข้ามาแจมซึ่งเราก็จะเข้าไปแจมกับเขาแต่ว่าโดนน้ำแข็งนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย ไอ้นี่อย่าเพิ่งเข้ามาแจมวัยรุ่นคนใหญ่คนโตเขากำลังตึงตังกันอยู่อะรู้ป่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยผมมาช่วยนะพี่ ผมมาช่วยนะพี่ ไป ล็อกไปล็อกมาอ้าวได้แค่หัวไปแล้วนะเดี๋ยว รอก่อนไปไหนแล้ววะทุกคน นั่นไงนั่นไง คนใหญ่คนโตเขากำลังอุ๊ยไอ้นี่โดนมาดิโดนมาดิโดนมาดิ โดนมาดิวัยรุ่น มาเดี๋ยวขอก่อนละกันวัยรุ่นเดี๋ยวขอก่อนละกันวัยรุ่นเดี๋ยวขอก่อนละกันวัยรุ่น คนเรามันก็ต้องมีวงมี warm หน่อยนะครับทุกคนตามเมื่อกี้มันคือรอบแรกทุกคนมันคือกำลังแบบ warm นะครับ warm นง warm นิ้วทุกคนแต่รอบเนี้ยไม่มีขิดกันแล้วยัดไปหนึ่งทีแล้วก็ไปบ่ายลาก่อน see you again tomorrow นะครับเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการมาเครื่องติดแล้วทุกคนเรามันก็เหมือนกับรถแบบว่ารถแบบแรงปลายนะครับแรกๆก็ยังไม่มาแล้วทุกคนนี่แหละเครื่องร้อนช้าเครื่องร้อนช้าคิวได้หนึ่งตัวแล้วมันโม้ใหญ่เลยนะครับไอ Jamemy เนี่ยนะครับทุกคน เฮ้ยน้ำแข็งเองอย่าเพิ่งมา เองอย่าเพิ่งมาแบบ มาจ้อจ้อแจแจได้ป่ะน้ำแข็งเดี๋ยวเองรอก่อนเดี๋ยวเองรอก่อนโอ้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  โอเค โอ้โห skill ไม่โดนกันเลยนะครับทุกคนน้ำแข็งมารอมาจ้อจ้อแจแจนะครับจะทำการดูดมาก่อนเลยเอาเฮ้ยอันนี้มันเปิดเคนหมดเลยว่ะ แล้วเคนมันหลบหมดอ่ะเอ้ยคนไหนวะเนี่ยคนนี้ใช่ไหมได้แต่ขออนุญาตเปิดเผ่าเลยละกันแต่ว่าจะไม่เปิดเผ่า V4 แล้วนะแต่ขึ้นแล้วนะแต่ขึ้นแล้วนะของมันขึ้นแล้วนะวัยรุ่นมาดินี่ไงนี่ไงเอาไปเจอไปเจอพายุไปเจอคอร์นาโดเจอเฮอริเคนไปวัยรุ่นไปเจอไปเจอมาเจอมา ยัดไปหนึ่งที เรียบร้อยครับทุกคนเปิดเผ่าแล้วมันก็จะแรงแบบนี้แหละครับพี่น้องเอาไว้คิวสำหรับไอ้พวกที่ชอบเข้ามายุ่งนะครับทุกคนแต่ผมก็เข้าใจได้นะครับทุกคนเพราะว่าผมก็ยุ่งเหมือนกันนะเอาจริงๆคือผมอาจจะพูดแบบคือถ้าเกิดในความเป็นจริงเนี่ยเวลาเห็นใครสู้กันเราก็ต้องเข้าไปแจมนะครับทุกคนเพราะว่ามันลากค่าหัวกันนะครับ เราก็ต้องเข้าไปเอ้ามาดิ เอาแบบนี้ใช่ไหมเอาแบบนี้ใช่ไหมวัยรุ่นเอาแบบนี้ใช่ไหมวัยรุ่น เอาแบบนี้ใช่ไหมวัยรุ่นต้องให้เปิดเผ่า V4 ใช่ไหมล่ะจริงๆเผ่ามิงเนี่ยผมว่ามันน่าจะแบบถ้าเกิดเทียบกับเผ่าอื่นเนี่ยมันน่าจะไม่ได้แบบโหดขนาดนั้นนะเพราะว่ามันมีพวกไอ้เจ้าเผ่ากูลไซบอร์กเผ่าสกายอย่างเงี้ยนะครับแอนเจิลอย่างเงี้ยคือมันดูแบบตึงตังมันดูเวอร์กว่านะครับทุกคนวันนี้ก็เล่นเป็นแบบไอ้เจ้าแบบหมัดซุปกับไอ้เจ้าสุดๆด้วยนะครับจริงๆมันก็ combo แอบยากๆนะทุกคนมันไม่ได้แอบยากสิคือ combo มันเปิดเคนหลบง่ายนะครับซึ่ง ก็นั่นแหละครับก็ตามนั้นแหละครับ เมื่อกี้คือพยายามแบบไม่ใช้อันนี้นะไม่ใช้แบบ โอ้ยโอ้ยแรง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 จังอะ คือเมื่อกี้พยายามไม่ใช้แบบ ไม่ใช้ไอ้เจ้าคาบูชยันนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าจะคาบูชะไม่ยันปิด combo เดียวไม่ลงนะครับผมบอกเลย โป้งนี่เรียบร้อยเอาไป1 kill เห็นไหมผมบอกแล้วทุกคนมาสวยได้อยู่ได้อยู่ทุกคนตายไป1แต่ได้มา3 kill 4 kill ก็โอเคอยู่ค่าหัวก็น่าจะขึ้นกันอยู่ละมั้งยังไงเซิร์ฟนี้ยังไงเซิร์ฟนี้น่าจะแบบไม่มีคนให้สู้แล้วเปล่าทุกคนในเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีใครให้สู้แล้วนะผมว่านะน่าต้องย้ายเซิร์ฟกันนะครับพี่น้องโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันเซิร์ฟใหม่แล้วกันนะครับเซิร์ฟนี้ก็น่าจะไม่มีใครให้สู้แล้วเนาะเหมือนในหนุ่มคนนี้มันอยากได้อยากโดนอีกรอบอ่ะทุกคนมารอบนี้ผมจะลองปิดเผ่าแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเอา V4 ออกไปแล้วกันนะมาลองสู้กันแบบ V3 มาได้ทุกคนคือเมื่อกี้ที่ผมตบเขาเนี่ยผมชนะด้วย V4 นะครับมันเลยแบบนึงนะโอเคสวยมันเลยแบบไม่ค่อยน่าภูมิใจสักเท่าไหร่ จับไปหนึ่งทีคาบูชายะตึงๆโป้ง damage 8,900 ครับทุกคน ต้องคาบูชายะสมัยนี้นะครับไม่งั้นมันก็จะยากๆหน่อย เพราะว่าคนที่เขาเล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ มีราศีมากกว่าเรานะครับทุกคนของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นแบบของสมัยแบบดึกดำบรรพ์นะครับสมัยแบบ เฮ้ย ไปผมจับแล้วผมใส่ ผมก็เสียวอยู่เหมือนกันนะคุณผมก็เสียวอยู่มันอุ้ย เปิดเคนสวย sniper จะมายิงผมเหรอ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวมีจิ้งจอกเข้ามานะทุกคน มีจิ้งจอกเข้ามา คนนี้น่าจะแบบ ค่าหัวแบบโอ้ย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 แม่จ๋าแม่จ๋าแรงเหมือนกันนะเนี่ย หลบก่อนทุกคนโอ้โห โอ้มีคนโทรมามีคนโทรมาแป๊บนึง พี่น้องพี่น้อง มีคนโทรมา โทรมาตอนกำลังพีวีโอ้ยสวย นี่รอบนี้มันโดนแข่งกันจังเลยเนี่ยพี่น้อง โอ้ยโดนนะโดนนะอุ้ยจะมาใส่ผมจะมาใส่ผม เปิดเคสหลบไปก่อนตึงๆนี่ไงจับโป้งเรียบร้อยไปหวาน GG GG โอเคสวยมาเดี๋ยวขออนุญาตย้ายเซิร์ฟกันก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเซิร์ฟนี้ไม่มีใครให้สู้กันแล้วนะครับทุกคนเจอกันเซิร์ฟหน้าก็มาเซิร์ฟใหม่กันแล้วนะครับคุณผู้ชมและเซิร์ฟนี้เหมือนจะมีคนรอเปิดผมอยู่นะนี่ค่าหัวตั้ง 9M เลยทุกคนมาเดี๋ยวลองดูนะครับทุกคนลองใส่แบบ 9M ดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับกับค่าหัวของเรา 2.5 แต่ก็ไม่ได้ติ่มนะครับบอกเลยมาดิ เดี๋ยวนี้ผลสายฟ้าเนี่ยมันดูฮิตนะครับทุกคนคนใช้กันแบบ เยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เซิร์ฟนี้ก็อาจจะมี ping นิดหน่อยนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังพอเล่นได้นิดนึงไม่ถึงขั้นที่แบบว่าเล่นไม่ได้นะครับไป เซตที่เจมส์นั่นนี่คือเซตที่แบบว่าเป็นตำนานมากนะครับทุกคนเป็นเซตสมัยก่อนที่แบบ คนแบบตึงๆก็ชอบเล่นกันนะครับแต่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะผมก็ไม่ได้เก่งนะครับทุกคนก็บอกเอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ สู้กับใครก็ลำบากไปหมดนะครับโอเคโดน เล็งกันดีเล็งกันดีโป้ง damage อีก 4,000 คาบูชาจากหน้าไปเอ้าโดนหรือเปล่าอุ้ยมันไม่โดนเหรอเมื่อกี้ เหมือนจะโดนอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่โดนนะครับก็ตามนั่นตามนั่นตามนั่น ไอหนึ่งทีสวย สวย สวยโอ้ย skill มัน delay อะทุกคนมัน delay อะทุกคนแต่ไม่เป็นไรก็ไปหวั่นละกันนะพี่โอ้ยไม่ตายอีกแม่จ๋าจะไปไหนอะพี่น้องจะไปไหนพี่น้องนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อนจะไปไหนล่ะพี่น้อง 9M 9M เราไปไหน นั่นไงทุกคนมันไปแล้ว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 จ้าแม่จ๋ามันไปแล้วจ้าแม่จ๋า แต่ก็เข้าใจได้นะครับทุกคนเขาอาจจะแบบกลัวเสียค่าห่วงอะไรทุกคนเราก็เข้าใจได้นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับไล่คงจะไม่ทันนะทุกคนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แบบก็ไม่ได้ไล่แบบดีเท่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็ไม่ได้ตึงนะครับแต่ก็น่าจะมีความสามารถในการไล่มากกว่านี้ตอนนี้ก็ไล่ไม่ทันนะครับทุกคนไม่เป็นไรเอ้าเฮ้ยอันนี้มันไปข้างล่างกันแล้วนะครับมาไปทำการ reset เรียบร้อย <laughs> เข้าใจทุกคนเข้าใจได้เขาอาจจะได้อยากได้ค่าหัวแต่เขาอาจจะไม่อยากเสียค่าหัวไงเราก็เข้าใจได้นะครับทุกคนก็เข้าใจนะครับทุกคนเข้าใจไงเอาอีกสักรอบไหมมาพี่ลูฟี่มาสู้กันใหม่พี่ลูฟี่ผมเข้าใจพี่นะครับเมื่อกี้พี่อาจจะแบบไม่อยากเสียค่าห่วงไงพี่นะครับผมก็ไล่พี่ไม่ทันแล้วแหละเมื่อกี้เอาคนนี้ไหมทุกคนเปิดให้หมดนะครับผมบอกเลยผมเปิดให้หมดนะครับคือเซิร์ฟมัน ping ก็แหละเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วลูฟี่จ๋ามันมาแล้วมาแล้วลูฟี่ มาเล็งใครก่อนดีอะระหว่างคนที่เลือดน้อยหรือลูฟี่ดีเอาก็เล็งทั้งคู่ให้มันจบกันไปเลยนะครับเดี๋ยวให้เขาแบบ skill ใส่กันนะครับแล้วเราค่อยไปรอแบบ ลาดก็ได้นะครับ โอ้มัน ping จริงนะเนี่ยทุกคน มันเริ่มแบบหนักข้อมากกว่าเดิมแล้วไอ้เรื่อง ping เนี่ยเอาอีกแล้วมันไปอีกแล้ว มันไปอีกแล้ววัยรุ่นมันจะเริ่มอีกแล้วเดี๋ยว V4 เหรอ V4 ก็เกือบแตกนะครับแม่เจ้า เอ้ยเราก็มีเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวผมก็มีเหมือนกันแล้วพี่ไปไหนแล้วพี่ V4 ไปข้างบนฟ้าแล้วมันไปอีกแล้วมันไปอีกแล้วมาดิผมก็มีเหมือนกันเฮ้ยเราก็ V4 เหมือนกันนะให้เราคุยกันได้วัยรุ่น เราคุยกันได้วัยรุ่นไปไหนอะวัยรุ่นโอ้ยวัยรุ่นเอ๋ยวัยรุ่นเอ๋ย ทุกคนนะผมไม่เล่นกับมาแล้วไอ้นี่มันหนีอย่างเดียวเลย มันหนีอย่างเดียวเลยเนี่ย สวยโอ้ยโอ้ยจะแตกแล้วทุกคนติดลมมันโอ้ โอ้ โอ้โหแล้วแบบ เรียบร้อยนี่มันแตกกันทุกคน <laughs> มันไม่แตกกับเรานะครับมันโดนคนอื่นครั นี่ไงนะครับนี่ไงมันโดนคนอื่นฆ่าแต่มันไม่ได้ตายกับเรานะครับทุกคนสมน้ำหน้าหนีเก่งนักนะเองหนีเสือก็ปะจระเข้ไปเด้โอเคครับทุกคนก็ตามในคลิปนี้ที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับว่าผมสู้ซันคุงได้ไหมทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าตอนนี้ผมยังสู้ไม่ได้ครับทุกคนก็จริงๆช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ได้กลับมาเล่นแบบทุกวันเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ก็อาจจะมาทำคลิปแบบปะปนกันบ้างนะครับทุกคนรออัปเดตหน้าถ้าเกิดอัปเดตหน้ามันเนี่ยอาจจะมาเล่นแบบจริงๆจังๆนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณช่องนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครชื่นชอบฝากกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เจมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคลิปนี้มีคำพูดคำจาที่ไม่สุภาพขอโทษด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย